5 ปีเกิดสำหรับคนที่เกิดอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง การที่เราเข้ามาดูดวงของท่านนี้นั้นเราก็จะมาชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวกับท่านที่เกิดอยู่ใน5 ปีที่เราจะกล่าวนี้นั้น ทั้งหมดก็มีอยู่นั่นก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดีและบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องระมัดระวัง ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะเรามาพูดถึงในเรื่องของการงาน กันก่อนว่าในช่วงของเดือนตุลานี้เป็นอย่างไรที่ผ่านมานี้นั้นงานที่ท่านทำก็รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากบางทีบางครั้งนั้นท่านที่เกิดอยู่ในปีเถาะก็มีการท้อถอยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางทีบางครั้งก็มีเรื่องมีราวกับคนที่ทำงานร่วมกันก็มีบางคนก็มีเรื่องมีราวกับคนที่อยู่ ใกล้รอบตัวบางทีบางครั้งก็กับเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่อยู่บ้านชิดติดกันก็มีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้อาจจะมีการพูดจาใจร้อนจะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนได้ในช่วงนี้ พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนตุลาตอนปลายๆหรือว่าในช่วงของกลางเดือนไปแล้วคนที่เกิดในปีเถาะก็จะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านคนที่เกิดปีเถาะ ในช่วงของเดือนตุลาตอนปลายปลายเดือนนี้นั้นหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภ จะทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนเรียกว่าการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทำอะไรก็มีโชคมีลาภการเงินก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านคนที่เกิดอยู่ในปีเถาะในช่วงของเดือนตุลา มีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังและสิ่งที่ท่าน จะมีโชคมีลาภด้วยในช่วงนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคนที่เกิดอยู่ในปีเถาะยังไม่ค่อยดีเท่าไร การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบางทีก็ได้บ้างบางทีก็เสียเพราะฉะนั้นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้นยังไม่สมควร ถ้าหากว่าท่านอยากจะมีโชคมีลาภก็ให้ท่านขยันทำงาน ท่านก็จะมีเงินมีทองก็เปรียบเสมือนท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีเถาะในช่วงของเดือนตุลาคม ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะเสงในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การเงินจะดี จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะเสงเงินทองนั้นจะหาง่ายหยิบจับอะไรก็มักจะ เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในปีมะเสงก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำอยากได้อะไร ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการคนที่เกิดในปีมะเสงในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของการงานจะดีมากๆท่านสมัครงานอะไรไว้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานก็จะหาง่ายเงินก็จะหาคล่อง ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวัง สำหรับคนที่เกิดอยู่ในปีมะเสงท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ และพลานามัยในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยบ่อยครั้งหรืออาจจะต้องไปพบแพทย์พบหมอ เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ยิ่งคนที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังโรคเก่าๆโรคประจำตัว อาจจะมีเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในปีมะเสง ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลง การกินการอยู่หรือว่าการไปทำมาหากินก็ถือว่าในช่วงนี้มีความสะดวกมีความ สดใส ในช่วงนี้ทำอะไรมีคนคอยให้กำลังใจท่าน อยู่เรื่อยๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีมะเสง ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เราบอกไปนั้นสิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในปีวอก ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีวอกถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือที่สูงที่ต่ำให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้การทำงานบางทีบางครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่ง บางคนทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านก็อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งกัน บางคนก็เปลี่ยนไปในตำแหน่งที่ดีบางคนก็เปลี่ยนไปในตำแหน่งที่ลำบากสักหน่อยในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้หรือว่าทำใจเผื่อไว้การทำงานย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้แต่การเงินดี ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆมีเงินหมุนเวียนเข้าออกท่านเคยลงทุนอะไรไว้ก็จะมีกำไรการค้าขายก็จะดีท่านใดที่เกิดอยู่ในปีวอกถ้าหากว่าท่านค้าขายอะไรในช่วงนี้จะมีผลกำไรที่งดงาม จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ให้การสนับสนุนท่านอีกด้วย ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวารมีลูกน้อง มีเจ้านายให้กำลังใจท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีวอก ในเรื่องของการงานจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำคนที่เกิดอยู่ในปีวอกในช่วงของเดือนตุลา ในช่วงนี้ถือว่าการลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งไม่ว่าท่านจะลงทุนในด้านอะไร ลงทุนอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นสิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปคนที่เกิดอยู่ในปีวอก ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นอีกด้วยในช่วงนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบางท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงของเดือนตุลานี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในปีวอกจะไม่อาภัพไม่ตกอับทำอะไรก็จะมีโชคมีโอกาสที่จะร่ำรวยอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในปีจอ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีจอดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้ จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกด้วยการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีงานเข้ามาหาท่าน ท่านทำงานอะไรก็จะเป็นงานที่โดดเด่นมีคนนิยมยกย่องมีชื่อเสียงโด่งดัง งานที่ท่านทำนั่นก็จะเป็นงานที่ดีและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ รับราชการจะมีบริวารมีเจ้านายให้การสนับสนุนรักใคร่และเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีจอ จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองนั้นจะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องหยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภมีคนให้กำลังใจช่วยเหลือท่านอยู่ ในช่วงนี้การงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็พากันมา อย่างมากมายในช่วงนี้ท่านหยิบอะไรทำอะไรก็มีเงินเป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดอยู่ในปีจอถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นแต่ท่านต้องระวัง ในเรื่องของการคบคนในช่วงของเดือนตุลานี้คนเกิดปีจอจะคบใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าจะเป็นหญิงเป็นชายต้องระมัดระวังไว้เรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาบางคนก็จริงใจอะไรกับเราบางคนก็ไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การคบใคร บางทีบางครั้งนั้นก็ไม่ได้ดังใจที่เรานึกและต้องการ สรุปโดยภาพรวมแล้วคนที่เกิดในปีจอนี้สิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังโชคลาภก็ยังพอมีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในปีฉลู คนที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถือว่าการงานจะดีกว่าในช่วงที่แล้วมาในช่วงที่แล้วถือว่างานของท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลูจะติดขัดอยู่เสมอ ทำงานอะไรก็มีแต่ผิดพลาดและก็มีแต่คนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอ ทำอะไรก็ไม่ได้ดิบได้ดีการเงินก็มีการสะดุดมีการติดขัดหยิบจับอะไร ในช่วงก่อนนั้นก็ไม่ได้ดังใจที่นึกและต้องการเงินบางทีบางครั้งก็ไม่พอใช้ไปขอหยิบขอยืมใครก็ยากในช่วงก่อนนั้น แต่ต่อจากนี้ไป ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลู ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงของท่านจะกลับฟื้นคืนดีกลับมาอีกครั้งหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภ เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำงานที่ท่านทำก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนสรรเสริญ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของเดือนตุลาการเงินการทองก็มีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่ามีเงินหมุนเวียนเข้ากระเป๋าอยู่เรื่อยๆ ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมจะได้ หยิบจับทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลู แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังไว้บ้างก็ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นการใช้รถใช้ถนนไปเหนือไปใต้คนที่เกิดอยู่ในปีฉลูต้องระมัดระวังไว้บ้าง จะไปทางเหนือไปทางใต้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีภัยเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่รู้ตัวอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้ทั้งหมดก็มีอยู่5ปีเกิดที่จะมีโชคมีลาภตามที่เราได้บ่งบอกไปแล้วนั้น เพื่อเป็นการชี้แนะแนวทางให้ความสว่างไสวทั้งหมด5ปีเกิดนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนครับ